สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันนี่แหละจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะวันนี้เฮาก็กลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องจ้าเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะ ก่อนอื่นค่ะยายสายก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะเนาะ อ่ะก่อนที่เราจะรับชมแนวทางค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง อ่าฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเนาะฟังคำเตือนแล้วเดี๋ยวแอดกับสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ มาสรุปผลพี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวค่ะงวดประจำวันที่สิบห้า อ่าเฮากะมาเบิ่งกันเนาะว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเขาหรือหลุดจ้ะ อ่าสำหรับสูตร สำหรับสูตรอ่าเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวค่ะ ตามสูตรแล้วแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูด ตามสูตรแล้วจะเน้นวิ่งเน้นรูดเนาะตัวเลขที่แอดให้ค่ะเด่นสามรองสี่แอดฟันที่สามเด่นสามรองสี่แอดฟันที่สาม เรามาดูผลค่ะหกเจ็ดห้าสี่แปดแปดหกเจ็ดห้าสี่แปดแปดสองตัวบนจะเป็นแปดแปดพี่น้องจ๋า อ่าสามตัวเพิ่นเป็นสี่แปดแปด สี่แปดแปดแอดได้สี่แปดแปดสี่เนาะพี่น้องจ๋าเนาะเสียดายมากๆเลยอ่าถือว่า ใกล้เคียงเนาะพี่น้องจ๋าแอดได้แปดแอดได้สี่แปดเพิ่นมาสี่แปดแปด เลขแปดเพิ่นมาเบิ่นเพิ่นเนี่ยมาคันเบิ่น ถ้าเบิ่นแอดก็ได้แค่สามสามเนาะเพิ่นมาแปดแปดแอดก็เลยหลุดไปเนาะจ้ะสองตัวล่างจะเป็นหกเจ็ดกับห้าสี่สำหรับหกเจ็ด หกเจ็ดนี่แอดหลุดค่ะห้าสี่วิ่งรูดสี่มาเนาะวิ่งรูดสี่มา อ่าวิ่งรูดสี่มาเรามาดูสายเจาะ สายเจาะแอดเจาะให้ที่สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็สี่ เก้าพี่น้องจ๋า อ่าเริ่มเจาะที่สี่ หกคนมาสี่หาหาสี่เนาะเสียดายหลายพี่น้องจ๋าพลาดไปแต้มเดียวเนาะพอฉะนั้นวิ่งรูดมาสายเจาะแอดรูดค่ะ อ่ะเดี๋ยวเฮจะสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮจะสายวิ่งสายรูดแต่ว่าสายเจาะหลุดไปค่ะสายเจาะหลุดไปเนาะ อ่าเดี๋ยวอ่าเรามาตามต่อค่ะพี่น้องจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้ามาตามต่อค่ะกับแนวทาง อ่าลาวพัฒนาเนาะกับสูตรเม็ดเดียวกับแอดสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะ อ่าสำหรับตัวเลขที่แอดคำนวณได้งวดต่อไปเนาะหรือว่าวันที่สิบแปด แอดให้ที่เด่น เจ็ดรองแปดแอดฟันที่เจ็ดค่ะเด่นเจ็ดรองแปดแอดฟันที่เจ็ดเนาะ ในเมื่อแอดฟันที่เจ็ดพี่น้องจ๋าแอดก็จะรูดเจ็ดให้เนาะโทรศัพท์แอดจักเป็นหยังพี่น้องจ๋าถ่ายไปถ่ายมากอะเหมือนเพิ่นจะมั่วๆเนาะ อ่าก็จักสิว่าเป็นน้ำหยังล่ะแอดก็ได้อ่าเริ่มต้นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้า เด่นเจ็ดรองแปดแอดฟันที่เจ็ด อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็แนวทางของแอดเนาะก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสีค่ะ เรามาดูตัวเจาะตัวเน้นตัวแต้มสี หลักเจ็ดแอดให้เน้นที่เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดอ่ะ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดเนาะหกกับเก้าค่ะพี่น้องจ้าให้ระวังที่เจ็ดเก้านำเนาะ ให้ระวังที่เจ็ดเก้าอ่ะหลักแปดหลักแปดแอดให้เน้นที่แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดแปดมาแล้วเนาะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดแปดมาแล้วเป็นตัวเจาะตัวเน้นด้วย แปดแปดแล้วก็แปดเก้าอ่ะ แปดห้าแปดหกแปดแปดแปดเก้าเนาะเจ็ดแปดมาแล้วอ่ะถ้ามาค่อยตามนะพี่น้องจ้าถ้ามาค่อยตามมามักบ่ชอบเลื่อนผ่านเนาะค่ะในทางหวยในทางตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณเพราะฉะนั้นมีเขามีรุดเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะ อ่าสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะเขามาแล้วจังไดก่อนออกไปก็ขอกำลังแรงใจให้แอดนำฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะค่ะเพราะว่าแอดมินจะได้มีกำลังใจในการคำนวณตัวเลขมาฝากมาแบ่งปันเนาะหรือว่าสนใจเขากลุ่มแนวทางก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอส เอ วาย หกหกหกเก้า เอส เอ วาย หกหกหกเก้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ